ลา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  จีหม่ำชัยภูมิลงไปผู้หนาหม่ำใหญ่ๆ <laughs> จี ปั๊บ ผักจีบ้างข้างๆเบิบปู วิ เด้อ เปิดจะเป็กก่อนตัวนะ <laughs> ชื่นใจชื่นใจ
โอ้ยจะเป็นส้มเคี้ยวผักเนาะ เอาได้แล้วผักกับเหนียวแก้มนะ
โอ้ ได้ยังเนี่ย
ใบบุกูทอดพริกแห้งทอดกะหล่ำกระเทียม
วันนี้ขอกักเดียวนะ
กักเดียว
นี่กักเดียว
เหตุการณ์บ้านให้มันไหวกันแล้วกัน
ไหวเฮ้ยอย่างหอมเลยปิ้นก่อน ปิ้นพริกจีนี่พริกจีหอมๆเอาละเดี๋ยวมัมข่อยสิเป็นแนวอื่น
โอ้ย
เอาจีแล้วมันก็สิกลมๆคือไข่ดันข่อยอย่างที่ละนี่ <laughs> นะมันดิกลมบางหันมันแฟบนะปกติไม่ต้องจีก็ได้นะ กินได้เลยแต่นี่ข่อยมาไว้ประมาณ3 มื้อละ เป๊ะ อันนี้มัมเนื้อเด้อมัมเนื้อมัมเนื้อ ปั๊บ โอ้ นี่ ได้การเลยหม่ำชัยภูมิซีมมึงก่อน
บ่ทอนกันบ่ไปซิม ซิมบนค่อยทอนหรือทอนค่อยซิม
ถอนกันบ่บื้อคือทรงดีวะ ไปถอนบ่
อืม
กระซิบเดียว
<laughs>
กระซิบไปเฮาถอนกัน หรือว่าถอนกัน <laughs> เอาถอนก็ถอน เมียทรงไทยให้เนาะ
ทอนกันหน่อยนะ ดูสิไข่เนี่ยบ่
โอเคให้ได้แล้วเลย
เอาซิมมานะ
เมียทรงไข่ให้แนวเลย กินแบบคุณนายอีกหน่อยนะ แบบภัตตาคาร อันนี้พริกจี ใบมะกรูด เขาท่าเว้ย
จะได้เข้ากันบ่
เข้ากันดี ปั๊บ นี่ พร้อม บักแตงกลับเข้าไป นี่ขนาดเอามา3 มื้อแล้วเนี่ย มันแซ่บเลย
เป็นจะได้แซ่บบ่ ของเทด้วยนะ
ของแท้ หม่ำชัยภูมิใส่ช้อนดีป่ะ
เอาอีกอัน บกหนึ่ง
อีกบงนึงเนาะ
บกหนึ่ง
เอา อีกบงนึงบ่ได้ตัดบ่ เตี้ย
<laughs> อ๋อ
เมียให้กินอีกบงนึงเนาะ
<laughs>
ก็ดีได้ยินเหมือนแล้วเนาะ ต้องถามก่อนตัว
อย่าลืมเฮ็ดการบ้านเด้อบ่เนี่ย
โอเคเลย ลงตัว
ลงตัวบ่
กูได้กูแช่กูที่รามเด้อมือดีลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาเหมือนดีเลยเอาเหมือนกักหนึ่ง
เบิดกลางหนึ่งบ่
เออเหมือนกักหนึ่งนะ
การบ้านนี่
เออเฮ็ดอยู่โอ้ยห่วงเรื่องการบ้านหาแดกนักมึง
เออ
เออเอากักนี่น่ะ
กลางนี้
ไป เอาบ่คันขัดบ่
เอา
โอ้ยโอ้นั่งนี่แม่ <laughs> เออแล้ว
ห่วยเพิ่นก็ฮู้จักเบิดตัวบ่เนี่ย
อืม